สวัสดีจ้าเพื่อนๆ คลิปนี้ก็เป็นคลิปอาหารเพื่อสุขภาพนะ สมใจก็จะลวกผักทำน้ำพริก ก็ผักก็เป็นผักข้างบ้านเลย นี่คะน้าชายา ใบเขียง อย่างละนิดอย่างละหน่อยก็พอได้กินแล้วนะ เมื่อวานนี้ <laughs> สาธารณสุขเข้ามาเจาะเลือด เจาะของสมใจไปหน่อยหนึ่ง บอกว่า น้ำตาลขึ้น เท่าไหร่นะ 195 เขาบอกว่าลดความหวานสักหน่อยนะ นี่ขนาดสมใจกินแต่ผักกินแต่อะไรเยอะแยะ ยังหวานเลยนะน้ำตาล ถ้าเป็นของเพื่อนๆเป็นยังไงบ้างเนาะ สมใจก็ <laughs> นึกสนุกสนุกอะนะ ว่าขนาดสมใจทำกับข้าวกินเอง ค่าน้ำตาลยังต้อง 195 แต่มันก็มีอาการอยู่นะเพื่อนๆ มีอาการคือ เวียนหัว เวียนหัว เหมือนตาลายนี่แหละ จะลุกก็งงเงงงงเงงนะ มันไม่เหมือนปกติจริง อาจจะเป็นเพราะว่าเรากินมะม่วง แล้วกินน้ำแข็ง น้ำแข็งที่ว่าเขาใส่น้ำฮีโรบอยอะไรแบบนู้น หวานหวานด้วยมั้ง บ่อย มะม่วงนี่แทบจะทุกวันเลยนะ มะม่วงสุกเนี่ย ใช่ไหม สมใจก็ยังวิจัยไม่ถูกนะ สมใจก็ไม่ค่อยจะอนามัยสักเท่าไหร่หรอก พูดถึงสุขภาพเนี่ย ถ้าว่าไม่มีอะไรที่เป็นแรงจูงใจนี่สมใจจะไม่อั้นเลยนะเรื่องกิน นี่ก็ไม่อั้นเหมือนกันแหละ ก็กินปกติ สงสัยจะต้องลดมะม่วงแล้ว หรือว่าลดน้ำแข็งหวานๆ หรือว่าลดน้ำขวดด้วย เพราะว่าเวลาไปฉีดยาหญ้าอย่างเงี้ยนะ จะชอบกินน้ำโค้ก เป็นปกติเลย ก็จะต้มให้เขานุ่มสักหน่อย แล้วเดี๋ยวสมใจก็จะตักออกนะ เอาแต่ใบอ่อนๆเลยนะ ถ้าใบแก่ไม่เอา จะใส่น้ำเย็น แล้วก็จะต้มกะทิ เอากะทิใส่สักหน่อยนึงนะให้มันน่ากิน ส่วนน้ำนี่น้ำร้อนนี่สมใจก็จะ เอาใส่ในแกงเลียงนะ เพราะว่าผักของเราล้างไว้สะอาดแล้ว แกงเลียงปีกล้วย น้ำที่ลวกนี่ก็กินได้นะเพื่อนๆ เพราะว่าผักของเราล้างมาแล้วเรียบร้อย เขาว่ามันดีนะ ใบที่มัน แก่ๆ ไม่แก่มากเนี่ยเขาจะเอามาตากแดดทำเป็นน้ำชาได้นะผักคะน้าชายา ไม่ว่าอะไร มันก็กินดีกับสุขภาพหมดแหละหลังจากที่เราเอาต้มแล้ว เราก็เอาไปแปรรูปเป็นอย่างอื่นต่อได้เลย เขาเรียกว่า ดีกว่าเอาเททิ้งไง จะต้องให้เขานุ่มนิดนึง หลังจากที่เขานุ่มแล้วสมใจก็จะ เอาน้ำกะทินี่นะ ใส่เกลือนิดนึงแล้วก็เอาตั้งไฟ เพราะว่าถ้าเหลือถึง2 มื้อ 3 มื้อเนี่ย กลัวว่ามันจะเสีย ให้เขานุ่มสักหน่อยนึงนะ หลังจากที่เขานุ่มแล้วเราก็จะเอากะทิใส่ เอาต้มในหม้อกะทิอีกครั้งหนึ่งนะ ให้มันมีความหอมกะทิอีกนี่ ในน้ำกะทิก็ใส่เกลือหน่อยหนึ่ง ไหเกลือไก่มากต้องเดินนะ ใส่นิดนึง ทำกินแบบบ้านๆนี่แหละ ขนาดกินไม่ซุ่มซ่ามพยายามนะพยายามกินผักเยอะๆยังมีน้ำตาลเลย มันก็ทำให้เราเวียนหัวหน้ามืดยักหงายไป นะ มันจะได้หอมกะทิสักหน่อยนึง มะพร้าวลูกหนึ่ง คั้นเอาได้หัวเท่านี้เอง เดี๋ยวจะเอาแกงเลียงปลีกล้วยด้วย ไม่ต้องให้มันเข้มข้นมากนะ เดี๋ยวสักครู่เราก็มาตำน้ำพริกกันจ้ะ ง่ายๆเลยเห็นไหม ผักจิ้มน้ำพริกเนี่ย อันนี้ก็เป็น เครื่องที่จะทำน้ำพริกนะ เนื่องจากว่าสมใจจะ ใช้กะปิแบบมีกุ้งล้วนๆเลย จะไม่ใช้กะปิแบบนู้นนะ ก็เลยใส่กระเทียมกับหัวหอม เยอะหน่อย อันนี้มันเป็นกุ้งล้วนนะ แม่ค้าก็บอกว่าทำน้ำพริกอร่อย นี่ ทำน้ำพริกก็ได้นะ แบบนี้ ทำน้ำพริก ทำข้าวคลุกกะปิ ได้หมดเลย แล้วก็ต้องเอาพริก อันนี้พริกขี้นกเลย ปลูกเอาไว้ มันออกไม่ได้กินแล้วนะ ก็จะเอาตำให้มันละเอียดไปเลย มันจะเป็นสีแดงๆสวยนะ มันจะไม่เขียวนะ น้ำพริกจะไม่เขียว ถ้าเราเอาสีแดงๆใส่อย่างเงี้ย ถ้าเอาเม็ดสีเขียวๆใส่ มันก็จะทำให้กะปิของเราเป็นสีเขียวตามพริกไปเลย เดี๋ยวสมใจก็จะตำให้มันละเอียด ให้เนื้อมันเนียนไปเลยนะ เพราะไปกินของเพื่อนตามงานเนี่ยละเอียดเลยนะ ก็จะขอเวลาตำสักครู่ก่อนนะ หลังจากที่ตำละเอียดแล้วนะ อันนี้มันมีสีเขียว2เม็ด เอาลอยหน้าไปเลยช่างมัน อันนี้ก็มะนาว บีบมะนาวใส่นะ เวลาคั้นก็ต้องระวังเม็ดมันจะลงไป เม็ดลงไปแล้วมันก็จะขม มะนาวเริ่มมีให้กินอีกแล้วนะ ฝนตก แต่ก็จะเก็บแบบเอาลูกที่มันร่วงๆมากินก่อน เพราะว่าลูกสีเขียวสามารถใหญ่ได้อีก ลูกสีเหลืองก็กินได้นะ ขนาด มีต้นเองสมใจยังจะกลัวอดเลย เพราะถ้าเอาไปขายมันก็ไม่ได้ราคาหรอก มันไม่เหมือนลูกสีเขียวมันจะขายได้ราคาฝานะ แล้วก็จะใส่ผงนัว ใส่น้ำตาล เดี๋ยวก็จะมาดูตอนจบกันนะว่า สีสันจะเป็นแบบไหน เพราะสมใจตำพริกละเอียดเลยนะ เราไม่ต้องใส่เยอะ ครึ่งช้อนก่อน เดี๋ยวมันจะหวานไปนะ จากนั้นเราก็ ใส่น้ำปลานิดนึง แล้วก็ทำการยีนะ ยีให้มันเข้ากันให้ดี ชอบหวานแล้วก็ให้หวานนำ ชอบเปรี้ยวแล้วก็ให้เปรี้ยวนำนะ ผมจะชอบหวานนำ ยีให้เข้ากันให้ดีนะ มันจะได้หอม สมใจไม่ชอบกะปิเหม็นนะ ก็เลยเอาแบบเป็นกุ้งฝอยล้วนๆเนี่ย แล้วเขาเอามาทำขั้นตอนกันยังไงก็ไม่รู้นะ ออกมาน่ากินมาก ถ้าทำเยอะๆนะ เราก็ตักใส่หม้อแล้วก็ตีเอา แต่เนื่องจากว่าเราทำถ้วยเดียว เรายีเอาในครกก็ได้นะ อาหารเพื่อสุขภาพก็มีน้ำพริกนี่แหละ ที่สมใจพอถนัดอยู่นะ ถ้าด้านอื่นก็คงจะไม่ถนัดเท่าไหร่ เพราะว่ามันเป็นของที่มันอยู่ในบ้านอยู่แล้ว กินน้ำพริกนี่ง่ายเลยแหละสำหรับบ้านสมใจเนี่ย ถ้าเป็นสมัยก่อนนี้นะ ข้าวก้นครกคลุกเลย เดี๋ยวนี้ไม่ต้องแล้ว ถึงยังไงก็ พอได้หยิบนะ ผักน้ำพริกข้าว เป็นยังไงจ๊ะเพื่อนๆ เซลฟี่บนดานเขียงบาดานเขียงเลยนะ เห็นไหม เนี่ย ไรนี่ก็มากินผักลวกกะทิกับน้ำพริกกันจ้ะ อร่อยมาก ขอบคุณทุกๆกำลังใจที่มาชมผลงานบ้านสมใจนะจ๊ะ มาจ้า มาจ้า มากินข้าวกับน้ำพริกกัน อาหารเพื่อสุขภาพจ้า สวัสดีจ้ะ